ครับทุกคนครับก็ตอนนี้ ตี 4เกือบจะตี 5ตอนนี้นอนไม่หลับเราจะต้องเดินทางไปเราจะขึ้นทับเบิกงูสิงก็เพิ่งมางูสิงเพิ่งมาเนี่ยพี่ก็ยังสลืมสลืออยู่งูสิงของเราจะรอดไหมเป็นห่วงรถนะครับเป็นห่วงรถแต่ว่าก็ได้จองที่พักไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเอาเป็นว่าผมจะค่อยๆไปแล้วนะเป็นการรันอินที่ ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสกับเจ้างูสิงมาก ไปดูกันแล้วนะว่า พี่กับงูสิงกับเพื่อนๆเนี่ย จะไปทับเบิกทริปนี้จะเป็นยังไงกันติดตามกันเดี๋ยวไปเจอกันที่ปั๊มน้ำมันเลยแล้วกันนะ ไปก็ ยกมือใส่หัว ครับ คือทุกครั้งที่ผมเดินทางผมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนที่ รอคอยเจ้างูสิงกลับมาตอนนี้กลับมาแล้วเรียบร้อยนะ อะไรวะ ทำไมคันอย่างนี้กูจะมาคันตูดตอนนี้ไม่ได้นะเว้ยตอนขับรถเนี่ย กูจะเอามือไหนเกาเลย ป่าเอ้ย พอจะออกทริปแต่ละครั้งนี่คิดเยอะมากนะทุกคน ผมนี่ยังสลึมสลืออยู่เลยนะพอตอนนอนเนี่ยมึงไม่ยอมหลับเลยแต่พอตอนลุกขึ้นมาเนี่ยแม่งทำไมกูง่วงอะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้เวลาออกทริปเนี่ย โอ้พี่ก็จะรีบไปไหนเนาะ ให้ผมไปก่อนก็ไม่ได้นะ ผมก็อยู่ข้างหน้าพี่แล้วพี่จะรีบไปไหนวะ เป็นวัยรุ่นใจร้อนจังวะ เอาถึงกันแล้ว ทุกคนเตรียมเสบียงกันหมดแล้วสวัสดีครับ แต่กูยังสลืมสลืออยู่เลย อะ
กินอะไรมาหรือยัง
อะไรนะ
กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวท้องเสียอีก อะไรไปเติมน้ำมันเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับคือตอนนอนอ่ะ ตอนนอนกูแบบนอนยังไงก็ไม่หลับแต่พอลุกขึ้นมากูจะล่วง <laughs> เป็นไงเนาะบอกงูสิงกูจะรอดปะเนาะ
มันต้องรอดสิ
รอดนะเพื่อนนะไอ้เพื่อนยาก ไม่ใช่สิไม่ใช่เพื่อนยากเพราะเราจะเป็นเพื่อนที่ร่ำรวยด้วยกัน
เพื่อนร่ำเพื่อนรวย
เพื่อนร่ำเพื่อนรวย
เพื่อนคำเพื่อนพูน
ใช่ เป็นคำเป็นคุณ แม่บอกว่าเอามึงอยู่บ้านมาอยู่บ้านแบบมาถึงเมื่อกี้นาทีมึงจะออกแล้วมั้ง
พี่ทำไมไม่ตอบแกไปว่า คันเนี้ยผมซื้อมาขับเพื่อหาเงิน
ใช่
เพราะฉะนั้นมันต้องไม่ได้จอดอยู่บ้านอยู่แล้ว
ถูก มึงพูดดีมีเหตุผลหน่อยสัน
ผม
โอเค
นั่งขัดไปขัดมาถูไปถูมา
ขัดรถ
ใช่พี่
จะขัดเอาหวยไง
อะไรนะพี่
จะขัดเอาหวยดิ
เนี่ย
เออเฮ้ยฟอซ่า
ไม่รู้ว่าตัวอะไรตื่นมาเมื่อเช้าขี่มาปุ๊บ
เป็นไร
ตกใจหมดพี่
เป็นไร
นึกว่าตัวเองไม่ได้นอนแล้วหลอน
โอ้ตายตายกูเสีย
ไอตัวไอสัตว์ประหลาดอะไรนะ
สัตว์ประหลาด
ตัวที่มันเหมือนกบอะตัว
เขียดต้มปาดว่ะ
เขียด จับอยู่ตรงนี้
<laughs>
โอ้จักมาได้ใส่
ขออนุญาตนะครับเราจะติดนี่ตรงไปที่หมวกกันน็อก นะครับตอนเดินทางนะครับไม่ มันจะสวยขึ้นหมวกกันน็อกจะสวยขึ้นทันทีเลย เฮ้ย very good ครับนี่สวยเลยครับมันจะได้ไม่ติดเขา ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้ คลิก ติดหน้าผากได้ไหมเนี่ยห้อยสก้อยตัวนี้ห้อย เฮ้ยแพงขึ้นเยอะเลยอ่ะหมวกใบนี้แพงขึ้นเยอะเลยอ่ะ ลายใหม่วะพี่ว่ามันน่าจะเป็นลายใหม่วะ พร้อมเดินทางแล้วทุกคน
นี่
ฮะ อะไร
มีมะพร้าวหลังเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
แสดงว่าตามหาคนซ้อนพี่
กูตามมาตั้งนานแล้วยังไม่ <laughs> รอบนี้คือยังแบบ ฮะ
ตามหาเลยตามหาขาเหี่ยวสิ
ไม่เออก็ฝั่งนู้นเขาขอแค่ขึ้นได้แล้วก็มานั่งด้วยกันไง
อ๋อนั่งไงเหมือนนั่งกระโปรงนั่ง
เออใช่ใช่ อย่างเงี้ย พับเพียบอย่างเงี้ย มัน นั่งแบบแม่ย่านางเลย <laughs> โอเคเราพร้อมเดินทางเฮ้ย มันจะสายแล้วตอนนี้ โอ้ฟ้ากำลังสวยเลยมึง
4 ออกตี 5
ชิด สี่คันแทนที่มันจะเป็น8คน เป็น7คน อีหยังวะ งงงงกับรถตัวเอง <laughs> เอาแล้วทุกคนเดินทาง Let's go มันคืออะไรวะเนี่ย111โอ้ตกใจนาฬิกา ตกใจนาฬิกาหุ้มหมอกโคตรเต็มเลย ไหนๆวันนี้ก็จะเดินทางแล้ว พองูสิงก็กลับมาแล้วทุกคน ที่ก็ ไม่ต้องไปพูดถึงว่าตามเพื่อนเขานะ ผมเราอยู่ในช่วงรันอินเนี่ยวิ่งอะไรไม่ได้ไม่เยอะอะ เนี่ย วิ่งอยู่แค่เนี้ย มันจะถึงทับเบิกให้กูไหมเนี่ย โอเคทุกคนครับไว้เจอกันที่โน่นเลยแล้วกันเนาะ ตอนที่มันสว่างสว่างแล้วแถวนี้มันมืดเกินนะ ตอนนี้ผมไม่ทันเพื่อนนะครับ ท้องเสีย นอนตื่นแบบตื่นเช้าเกินแล้วก็เป็นแบบนี้ครับท้องเสียแล้วก็ ที่สำคัญ รถนะครับ ก็อัปเดตให้กับพวกเราฟังว่า ตอนนี้ ผมรู้สึกว่างูสิงมีอาการ รอบที่ประมาณ 6,000 รอบเนี่ย เร่งไม่ขึ้น นะครับผมเจอมา2ครั้งในช่วงเข้าโค้ง1ครั้งแล้วก็ ในช่วงที่ทางตรงผมวิ่งอยู่ประมาณ 5-6,000 รอบ ก็ลองดูที่ 6,000 รอบแล้วมันจะตื้อ ผมก็เลยเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะ เลยผ่อนคันเร่งลงแล้ววิ่งอยู่แค่นั้นนะครับไม่วิ่งเกินนั้นเลย แต่ตอนนี้ก็ต้องลองวิ่งดูไปต่อว่า เจ้างูสิงจะเป็นยังไงต่อนะเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกัน ของเสียด้วยแหละเมื่อกี้ สู้นะมึงนะ โอเค ด้วยสภาพรถที่ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ก็ เหมือนวิ่ง run-in อ่ะเราก็วิ่ง run-in โหรถทำไมแม่ง มันเข้ามาใกล้เราขนาดนี้วะ ลอง run ไปก่อนนะครับดูว่าอาการจะมีอาการอย่างอื่นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่มีอาการอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคอ่ะ อาการที่มันเร่งไม่ขึ้นเนี่ยผมมองว่าไม่น่าจะเท่าไหร่นะ ก็ดู โอ้อุ้ยน้องชายรอผม โอ้ขอบคุณมากครับ น้องชายกับน้องสาวรอ ถ้าเป็นเวฟแต่งเนี่ยเวฟแต่งน่าจะแซงผมไปละ เอ๊ะ นี่อาการหนึ่งเดี๋ยวเราดูนะ เนี่ยที่เบรกนะอึ๊บเบรกจากตรงเนี้ย เนี่ย แต่ทีเนี้ยผมจะลองดูเนี่ยเห็นปะรอดูนะผมปิดเครื่องอ่ะ ผมปิดเครื่องปุ๊บ ปิดเครื่องปิดกุญแจปุ๊บนะปิดเครื่องปิดกุญแจ เสร็จแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทใหม่อีกทีหนึ่งก็ คือ ผมว่ามันหายไปอ่ะมันไม่มีอาการขึ้นมา แต่ว่าไอ้รอบเครื่องที่แบบ ว่า 6,000 รอบแล้ว วูบลงไปอ่ะเหมือนกับว่าน้ำมันอ่ะจ่ายไม่ทันปะ อารมณ์หัวฉีด หัวฉีดไม่ทำความสะอาดหรืออะไรประมาณนี้ปะ นะ เดี๋ยวลองไปไล่เช็คดูอีกทีหลังจากจบทริปนี้หรือว่ายังไง นะให้ตัวนี้มัน โอเค น้องสาวน้องชายอยู่ข้างหลังนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยฮะ สันหอยไอสันหอยมันคอย support ตลอดเลยโยก็ไปดูตีทางให้ข้างหน้านะครับอีกคู่หนึ่งไม่รู้ไปไหนครับ ทริป ความร้อนไม่ได้ขึ้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเอ็นโค้ดต่างๆหายไปละ เนี่ย เวลาที่เราผ่อนคันเร่งปุ๊บเนี่ย มันมีอาการนิดหน่อย ซึ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นระบบไฟมันอะ ผมว่าจะจัดการให้มันหมดเลยก็คือผมจะรื้อใหม่ทั้งยวงเลย รวมทั้งหัวฉีดที่ผมกลับมาผมก็จะจัดการมันละ ไปทุกคน Let's go ไปต่อ ตอนนี้ผมมาถึงที่อำเภอบ้านฉางปะ น้ำมันหมดแล้ว
เหลือ100 กว่าโล
โอ้โห เฮียเอ้ย เติมก่อนแล้วกันก่อนที่จะต้องเข็น <laughs> เติมก่อนแล้วกันก่อนที่พี่จะต้องเข็น ยังไม่อยากเข็นตอนนี้ เออ รอดรอดกูรอด ตอนนี้ผมจะไม่รอดเพราะว่า ง่วงนี่แหละ ปั๊มต่อไปชุมแพนี่ไกลปะ
37 โล
โอ้โหเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ยเตื่นตัวเข้าไว้
จะไปเที่ยวไหนคะ
ไปทับเบิกพี่
ไปนอนพักศาลาก่อน
ได้ครับเดี๋ยวผมไปนอนที่ปั๊มต่อไปพอได้อยู่เนาะได้ไหว เตือน
มาจากไหนคะเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับพี่
ฮะ
จากร้อยเอ็ดครับ
โหมาตีไหนตี 3ตี 5
ตี 5
แล้วจะไปทับเบิก
ใช่ครับ
พักก่อนพักตรงนั้นก่อน
ได้ครับพี่
ล้างหน้าล้างตา
น่ารักจังเลย ล้างหน้าก่อนดีกว่าพี่
กินกาแฟ
ใช่
สบายใจก่อน
คืออายุพี่
กาแฟร้อนสักแก้วหนึ่ง
กระตุ้น เอาเข้มๆหน่อย
ล้างหน้า
สัน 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 สันล้างหน้าไหมสัน ไปล้างหน้าหน่อยปะ โอ้ผมทรมาน ผมตื่นเต้นผมนอนไม่หลับ <laughs> อายชาวบ้านเขาเลย ไอ้สันมันยังพอมีเพื่อนคุยนะเว้ย มีน้องมานะโอ้ก็ดีนะ แต่กูนี่สิโคตรเหงาเลย ทั้งเหงาทั้งง่วง ทั้งเหงาทั้งง่วงไม่ใช่มะม่วงก็จะร่วงละครับ
อัปเดตอาการไอ้งูสิงก่อนขึ้นเขา น้ำหนาว น้ำหนาวนี่
ครับผม
กูว่ามีเชือกปะ
ทำไมพี่
เตรียมลากเลย <laughs> เต
ไม่
รียมลาก
เป็นไรพี่ เดี๋ยวใช้ผมก็ได้
<laughs> กูว่าเตรียม ทำอะไร
อ้าวก็ผมหล่อล่าครับ
ทำไง โอ้ ได้อยู่ โอเคเดี๋ยวดึงสายกระโปรงกระเป๋าเนี่ยเตรียมพร้อมเลยเตรียมเลย
จัดไปพี่
สองคนน่ะลากคนละฝั่ง กูว่าน่าจะได้แหละ รันอินมาซานรันอินถึง
รันอินเขาค้อและภูทับเบิก
แบบ เขาค้อภูทับเบิกรันอิน แล้วทีนี้รถวิ่งได้แค่เนี้ยอ่ะ จะรอดวะนี่
อะไรนะ
ไงวิ่งได้แค่เนี้ยจะรอดไปดิเอาอย่าว่าแต่ทับเบิกเลยเอาน้ำหนาวนี่ก่อนจะรอดไหมรอดูแล้วกัน
จัดไป
เติมน้ำมันก่อนไป
ดูสิครับกูโคตรนิ่งโคตรเหงาเลย ไม่ มันควรจะมา8 คนนะเว้ยไม่ใช่7 คน โอเค กูไปกับมึงนี่แหละไอ้งูสิงมานำก่อนนะ <laughs> บิ๊กไบค์หัวใจเว็บซิ่งไปก่อนเลยดิ
เอาให้หยุดแล้วไปหยุดที่สุด
<laughs> เฮ้ย
เสียงนี่พ่อ
ฮะ
เสียงนี่แหละ
เสียงอะไร
เสียงปกติเข้ากับเสียงนี่แหละ
ผมใส่หูฟังหูนี่มั้ง เออว่ะ โอ้ยดูดิ ดูฮาร์เลย์เดวิสัน ฮาร์เลย์เดวิสันฮาร์เลย์เดวิสันโอ้โคตรเยอะเลยโอ้ตามด้วยเจด้วย โอ้พี่ๆก็ไปไหนกันนะครับผมทำไมหล่อ ล่ำหล่อปลาล่ำปลาเหลือขนาดนี้วะโอ้ไป ผมไปก่อนนะครับพี่ ถ้าพวกพี่ตามผมมาเนี่ย ก็ ช่วยดูผมกันหน่อยแล้วกัน <laughs> ถ้าผมไม่รอดเนี่ย เอาล่ะ งูสิงเพื่อนยาก เขาอยู่ข้างหน้าเว้ย อย่าว่าแต่ทับเบิกเลยงูสิงเอ้ยวันนี้ ผ่านพ้นเขาน้ำหนาวได้ให้ได้ก่อน สู้เขานะเว้ยเฮ้ยเอง ไหวนะลูกพ่อไหวนะเว้ยไอ้สิงขึ้นได้ไหมสิงขึ้นได้นะมึงสิงสู้เขา ปีน สิงปีนปีนสิงปีน อย่ายอมแพ้สิงสู้เขา กูว่าจะไม่เบรกเลยนะ กูว่าจะไม่เบรกแล้วนะนี่ โอ้คืน สิงไหวไหมสิง ไหวไหมเพื่อน สู้เขาหน่อยเพื่อน ปีนปีนสิงปีน สิงยังไหว รันอิน รันอินโคตรสุด ดูเอาเถอะ ผ่านได้นะ ปีนหน่อย ไหวไหมงู ดันไปสิงดันไป สวย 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 เอา ดันช่วงนี้สิงต้องดันแล้วช่วงนี้ ก่อนขึ้น
โอ้โห ตายกูตายหลามไปนู่นละ เอาดิ ดันไปสิงดันไป เองกับข้าเริ่มสูงอายุพอกันแล้วไหม ไหวไหมเพื่อน ไหวไหมเพื่อนยากไหวนะมึงนะ เอา เอาฉลามติด เอาดิฉลามติดได้โอกาส ฉลามติดได้โอกาส มาดิฉลามติดได้โอกาส โอ้โหดันไปเร็วดันไป หลามดันไป โอ้โห ไม่กล้าใช้เกียร์ต่ำลงมากสูงลงมากเกินก็ไม่กล้า เอาดีครับ ไป โยเจอหลุมวะ โยเจอหลุม ลายของเราไม่เจอ โยไปเจอหลุม เอามาดิ โอ้ สิ่งมันเอาอ่ะสิ่งมันก็เอาอ่ะเฮ้ย เอาดิ โอ้โคตรชันอ่ะโคตรสูง ไหวไหมสิเฮ้ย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 อย่าเบาลงดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หันไปทางไหน โอ้ ไอ้หลังหันตามมา ไม่พอเอา ดันไป เอาแซงโค้งอีกเวรกรรม สวย สวยสิงสวย เราต้องดันช่วงเนี้ยช่วงที่ขาลงต้องดันขึ้นไปสิงเต็มที่ เอาวะ มาดิมาดิ มาดิ สิงไหววะเฮ้ย มาน้ำหนาว สิงผู้พิชิตน้ำหนาวเฮ้ย วันพิชิตน้ำหนาวได้เนี่ยเฮ้ย เอาดิ เอาดิ ได้ ไป ได้อยู่ มันไหว มันไหว งงเลยสิงมันไหว ผมนี่งง โอ้รถพ่วงโคตรไวอ่ะ โอ้โหโคตรโคตรเจ๋งอ่ะ ไม่ธรรมดาว่ะรถพ่วง เอาแล้วว่ะ แซงรถพ่วงคันนี้ยากว่ะ โคตรไว หาจังหวะไม่ได้เลยดูดิดูดิดูดิ ไม่ไหว หลามงง หลามน้ำจืดยังงง โอ้โหปล่อยควันใส่กูอีก แม่งตดใส่แล้วดิ เร็วหลามเร็ว ตอนนี้ตอนนี้ สวยปาดเข้าดีมากน้องชาย ดี เข้าโค้ง ดึงสวย เอออย่างนั้นแหละ กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้กูมองไม่เห็นทาง กลัวพ่วงกลัวพ่วง พ่วงซิ่งเจอพ่วงซิ่ง เอาดิเจอพ่วงซิ่งไอ้เคสเจอพ่วงซิ่ง เอาแล้ววะ ต้องไปแล้วตอนนี้ต้องไป เอา ผ่านพ่วงซิ่งมาได้เอา เอา สวยสิง มึงสุด เดี๋ยวก่อนนะก่อน โอ้ฉลามแม่งโคตรสุดโคตรสุดว่ะ เอาว่ะ ดึง มา ตื่นแล้วมั้งฉลามน่าจะตื่นแล้วหลังจากที่ง่วงนอนมายังไงเจอกระบะซิ่ง ยังไงเจอกระบะซิ่งยังไง เอาไม่เอาหลาม หลามต้องเอาแล้วจังหวะนี้ต้องเอาแล้ว หลามระวัง โอเค เอาดิ งูสิงเหมือนมันได้เข้าป่าเว้ย งูสิงเหมือนมันได้เข้าป่าเว้ย ไหวไหมลูกไหวนะ อี ว่าเดี๋ยวสนับเข่ามา
โอเคครับทุกคน เจ้างูสิงก็มาถึงที่สะพานห้วยตองนะครับ โหมาถึงได้ยังไง